solanox ล็อตแรกเข้าแล้วนะคะ 10,000 ชิ้นและคาดว่าจะโซเอาภายในไม่กี่วันนี้นะคะ เราพัฒนาวิจัยมานานร่วม 3 ปี เราทำวิจัยระดับเซลล์กับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะเภสัชศาสตร์ กว่าจะได้ product ตัวนี้เราใช้เวลาทุ่มทุนวิจัยในอนาคตนะคะ เราจะมีการตีพิมพ์ตัวสูตรเนี้ยออกไปให้ต่างชาติเขาได้มีโอกาสรู้จักเราด้วยนะคะ ใครก็ตามนะที่มีปัญหาผิวที่แก้ไขยาก แก้เท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้น วันนี้การแก้ไขปัญหาจากภายนอกเนี่ยมันช่วยเราได้ 30% และภายในช่วยเราได้มากถึง 70% กลไกเนี้ยมีงานวิจัยออกมานานมากแล้ว ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่ต้องการแก้ปัญหาผิวอย่างเห็นผลลัพธ์ 100% ตัวนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของระบบในร่างกาย หรือแม้กระทั่งการชะลอความเสื่อมภายในเซลล์ การชะลอความเสื่อมของโรคเสื่อมต่างๆ ใครที่มีปัญหาสุขภาพผิวที่แก้ไขยาก สุขภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรง หรือต้องการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายภายใน ฟื้นฟูสุขภาพผิวให้เป็นผิวที่สุขภาพดีนะคะ ตัวนี้เป็นทางเลือกที่บอกได้เลยว่าไม่ทานไม่ได้ และโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ ราคาล็อตแรก 10,000 ชิ้น เป็นราคา presale ถ้าหมดสินค้าล็อตแรกไปเราจะขายในราคาปกติ และถ้าใครซื้อไม่ทันต้องรอของอีกประมาณ 45 วัน จิ้มตะกร้าซื้อให้ทันนะคะ รีบเลยค่ะ